พยายามที่จะจี้ให้ถูกจุดคำว่าผลกระทบเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
อนุญาตครับ
หมายถึงว่าพอเขาดึงศาสนาพุทธเราเนี่ยซึ่งเคยเป็นศาสนาประจำชาติอยู่แล้วเนี่ย มาให้กลายเป็น ถูกตีค่ามาว่าให้เทียบเท่ากับทุกศาสนาเนี่ยแล้วความเป็นสัญลักษณ์ของธงชาติไทยสีขาว ที่ชัดเจนอยู่แล้วว่านั่นคือ พระพุทธศาสนาเนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็น ทุกศาสนา ผลกระทบที่ร้ายแรง มันมากมายจริงๆฮะเช่น 20 ปีผ่านมาเห็นไหมฮะมีออกกฎหมายคุ้มครองพระพุทธศาสนาไหมมีไหมฮะ แต่กลับมีกฎหมายคุ้มครองศาสนาอิสลามออกมามากมายแทนที่จะต้องออกกฎหมายคุ้มครองพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาหลักของประเทศไทย แต่ไม่ได้ออกเลยครับ ถูกด้อยค่าลงมา แม้กระทั่งพรบสงฆ์ แม้กระทั่งกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยฮะออกมาว่าอะไรออกมาว่า บางมาตราลงมา ให้คณะสงฆ์ฮะ มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งได้ ตีค่าเท่ากับคนวิกลจริตและคนพิการ คือไม่มีสิทธิ์ ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ ตีค่าเท่ากับ เปรียบเท่ากับ บางมาตรา ที่คนพิการหรือคนวิกลจริต ลงเลือกตั้งไม่ได้ ถูกด้อยค่าขนาดนั้นขณะเดียวกันผู้นำศาสนาอื่นทำได้หมดแต่ของพุทธเราไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ตามมาไงครับเพราะฉะนั้นผมต้องตัดบทว่า สร้างความเสียหายเกิดขึ้นมามากมายอะไรบ้าง นะฮะให้ตรงประเด็นหน่อยครับนะฮะเรื่องนี้ยังมีอีกอื่นอีกนะครับ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงครับขออนุญาตเสริม
เชิญเลยฮะเชิญฮะเชิญ
ตรงนี้ ก็มีเหตุการณ์ที่ว่าที่จังหวัดลพบุรีครับ มุสลิม มารับตำแหน่งก็ อัญเชิญพระพุทธรูปออกจาก ห้องทำงานครับ ของมุสลิม นี่เป็นต้นครับที่ เหตุการณ์ที่เกิดจากการเราไม่บัญญัติพระพุทธศาสนา ประจำชาติ ก็การ สอนของครูก็ เปลี่ยนพฤติกรรมในการเรียนการสอนก็เปลี่ยนไป
ที่เราเห็นได้ชัดนะฮะ ทำทุกอย่างนะฮะ ให้พระพุทธศาสนาเรา ลงมาต่ำลงมา ที่จะให้เสมอกันทุกศาสนา ศาสนาอื่นเขาจะไม่มาเกี่ยวข้องในเรื่องอย่างนี้ ไม่คิดจะมา ใช้หลักศาสนาของเขา ที่ บังคับกับคนหมู่มาก นี่พยายามด้อยลงมา นำศาสนาตัวเองให้เด่นขึ้นมาด้วยการเรียกร้องสิทธิต่างๆ ทางด้านศาสนา นี่นะฮะ ได้ชัดๆเยาวชนของไทยเรา พุทธเราในยุคปัจจุบันนี้ ที่หันหน้าเข้าหาพระพุทธศาสนาเพราะว่า เกิดจากการวางแผนเกิดจากการกระทำต่างๆ